สวัสดีครับผมซุปเปอร์แบ็ครถสวยจ่าเจตสายเปรี้ยว
หรือว่าลายมังกรนะ
ครับ
วันนี้ร้อยหนึ่งมาเกินไปห้าปอนด์ตอนนี้
ครับ
ซ้อมอยู่กับจ่าเจนนะ
ครับผม
ที่จามมานะ
ครับ
นี่ซ้อมอยู่กับคนนี้นะวันนี้มาคู่นะ ซ้อมมากี่วันเป็นเสร็จ
ก็มาหนึ่งเดือนเต็มครับ
เราเป็นมวยไงมวย
ไม่เข้าครับ
เข่านะสูงเท่าไหร่เรา
ร้อยเจ็ดสิบ
น้ำหนักของเราไปร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบจุดเก้า
ปีนี้อายุ
สิบแปดครับ
ชกมารวมกี่ครั้งแล้วตอนนี้มวย
สามสิบสองได้ครับ
สามสิบสองครั้งนะสามไฟต์หลังเป็นไงผลงาน
ครับชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ล่าสุดเป็นไง
แพ้ แพ้
ที่ไหน
ราชดำเนินครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยร้อยปอนด์ครับตอนนั้น
ร้อยปอนด์นะก็โตวันโตคืนรอบหน้าร้อยปอนด์นี่ไม่น่าจะได้แล้วอย่างน้อยต้องชกร้อยสามนะ
ครับ
นี่คุมมากี่โลแล้วจะค่ายตัวนี้
สี่กิโลอ่ะ
โอ้นี่ทำเป็นลดอีกลดอีกนะ อ่ะเรี่ยวแรงมีไม่มีไม่รู้อ่ะฝากแฟนคลับหน่อยคนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยครูแรก
พระตึงเจ้านครศรีธรรมราชช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่นะ โอเคขอจุดีนะวะสู้ๆ
สวัสดีครับผมเสือดำชลบุรีเอ้ยเสือดำออฟฟิศคุณศึกครับ
วันนี้เจอกับไอ้สู้เบกนี่น่าจะไม่เคยเจอกันนะ
กว่าไอ้ไม่ครับ
เรามาเท่าไหร่เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า สองปอนด์กว่า
สองปอนด์กว่าครับ
เขาเขาเกินห้าปอนด์นะนะ
แมนเอ้ยใช่ครับ
เราต้องลดเป็นลดลดหนีเขานะ
ครับ
อ่าเราซ้อมอยู่ไหนเรานี้
ซ้อมอยู่ออฟฟิศคุณศึกครับ
ที่จังหวัด
ยโสธรครับ
ซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์กว่าครับ
ชกมวยมาตอนนี้เท่าไหร่ห้ามโกหกกันนะ
หกสิบกว่าเทียครับ
น่าจะเจ็ดสิบแปดสิบน่าจะมีนะเราประเภทยังไงฝีมือหรือว่ามวย
ไม่ฝีมือครับ
เห็นคู่ต่อสู้ไหมในคลิปเห็นไหม
เห็นครับ
เขาประเภทยังไง
ไม่เข่า
เข่านะเราสูงเท่าไหร่เอา
สูงร้อยหกสิบกว่าครับ
น้ำหนักของเราไปปล่อยเท่าไหร่
สี่สิบหกสี่สิบเจ็ดครับ
ปีนี้อายุ
สิบเจ็ดครับ
ผลงานในเมืองกรุงกี่ครั้งแล้วตอนนี้
สองสามเถียครับ
สองสามครั้งนะเอามาชกที่นี่ยังที่นี่มายัง
มาหนึ่งครั้งครับ
มาหนึ่งครั้งนะเอาสามไฟต์นี่ชนะเอ่อกี่ครั้ง
แพ้สองชนะหนึ่งครับ
ที่ไหนที่ต่างจังหวัดมาเลยเหรอ
ชนะในกรุงเทพหนึ่งครั้งครับ
อ่าล่าสุดเหรอ
ก่อนเอ้ยไฟไฟก่อนล่าสุด
อ่าเอาเราเป็นคนจากจังหวัด
ยโสธรครับ
อ่าฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากพี่น้องชาวยโสธรช่วยเชียร์นะครับ
โอเค